นี่พี่น้องครับ ถือปลาคอใหญ่ครับผม โอ้โหเด็ดนี้เหยื่อมาที่ซ้อนเขาบุนะ โอ้โห โดนแล้วครับ นี่ เพื่อนพี่น้องครับ โอ้โห ปลาดุกไหม ปื๊ดตัวอย่างไงครับ โอ้เมืองหลังนี้ครับจำมับพี่น้อง จำแบบนี้ที่อยู่ปะนี่ นี่โดน หลังนี้โดนครับ โหปลาคอตัวสวยครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับมาอีกแล้วหมายนี่ ถ้าผู้ใดจำได้หมายที่ เบ็ดจมคักๆนะครับผมกลับมาซ้ำอีกครับ เอาเหยื่อใหม่มาลองมึง ได้กีซ้อนมาครับ ไปขอเพิ่น โอ้จีซ้อนกับบ่แข็งแรงหรอก มึง เสียบใส่หน่อยจีซ้อน เสียบดากแล้วกันครับพี่น้อง นี่ ใส่ทั้งน้ำครับ มันไต เออ ขี้ไหลแต่จีซ้อนหน่อย ตายบักหลาย โอ้ พอถึง30ตัวสำหรับว่าครับ ลองมึง จักสิพ่อยามบ่บุ บ่ได้ซื้อหัวครับ อยากลองเนี่ย ใหม่ซื่อๆ ว่าสิเกาะคอมันบ่มีหม้องเกาะ คือว่าเกาะคอมันหน่อย บ่มีหม้องเกาะครับ ลืมเบิ่งคลิป เขาเจ้าใส่จั่งใด เอาเป็นว่าเกาะดากนี่แหละ จังซี่แหละครับผม ลองเบิ่งพี่น้อง สิคือว่า หมายเฮา ปลางามอยู่เด้อยู่นี่ ไป ลุยครับ เกือบหมดครับ เหยื่อเฮา เมื่อย ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง ถือว่าเป็นเทื่อแรกครับ กับเหยื่อแมงกีซอน เล่นดีอยู่ ปลาที่เขาว่าแค่นั้นล่ะ ติดตามกันเบิ่ง มื้อแลงครับผม พามายาม นี่พี่น้องครับ ถืกปลาค่อใหญ่ครับผม โอ้โห เด็ดอีหลี เหยื่อแมงกีซอนเฮาพุ้นนะ โอ้โห โดนแล้วครับ โอ้โห กินไวแท้ ตัวยังสวยครับผม เต็มเต็ม เต็มเต็มครับ อื้อหือ เจ็บก่อน โห กินโคตรเร็วอะครับผม บ้า เข้าท่าครับ ใส่ไปอีก จวด ปลาแข้งบ่ได้ครับ คนหลายแถวนี้ เดี๋ยวย่างไล่มันก่อน เพื่อถืกอีกครับ สรุปถืกตัวเดียวแล้วพี่น้องครับ ย่างเบิ่งเหรอ โอ้ บ่น้อยครับผม บ้า เข้าท่า เหยื่อแมงกีซอนเฮา ปลาตัวงามพร้อม เดี๋ยวมื้อแลงครับ พามายาม เจอกันทุ่มกว่าๆ <laughs> อย่างหมานครับผม พุ้นนะ ปลาบ่อนเต็มอยู่ เจอมื้อแลงไง มาพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม กู้เบ็ด โอ้ย โอ้โห หลังนี้ จับมับครับผม หลังนี้ โอ้ย บ่อยู่ครับ จำอย่างดี โอ้ มื้อคืนบ่ถืกจักตัวเด้อครับผม เลยมายามอยู่ โอ้ เหี่ยจิ้งหรีด บ่ปานใดครับ ได้แต่ตัวแรก ตอนใส่แล้ว เนี่ยหมดสุหลัง ยามมื้อเช้า ตอนมายามบ่หมด หลังนี้คือเป็นจั่งซี้ครับ อยู่บ่นี่ โอ้ อยู่ครับผม ไม่ ปื๊ด พี่น้องครับ โอ้โห ปลาดุกไหม ปื๊ด ตัวอย่างใหญ่ครับ ตัวใหญ่คัก เบิ่ง ตายครับผม ถืกตั้งเมื่อคืนนี่นะครับ ตัวใหญ่ตัวงามแท้ หนึ่งนะครับนี่ รุ่นนี้ หนึ่งแต้ม เอ หมาตัวนี้ไหม มายามใดก็เห่ายามนั้น ไปครับ เดี๋ยวถืกอีก ถ่ายเบิ่งอีกครับ โอ้ เมืองหลังนี้ครับ จำมับพี่น้อง จำแบบนี้สิอยู่ปะนี่ ป๊าด ย่านหลุดอยู่ครับ บ่ดิ้นมาอย่างนี้ โอ้ บ่อยู่ดอกพี่น้องครับ ลักษณะนี้ โอ้ โอ้ เสียดายเด้ หลุดครับผม หมุนหมด เสียดาย เสียดาย หลุดครับผม เอ้ย สองหลังละ หลุดแบบนี้ มายามคือบ่ถืก อยู่คือเก่าอยู่จีซอน อ่ะ เก็บก่อนครับ นี่โดน หลังนี้โดนครับ โห ปลาค่อตัวสวยครับผม นี่ โอ้โห ไซส์สวยๆ โดน ในการ ไซส์สวยครับผม โอ้โห ของหมานเฮาลงไป พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เหยื่อจิ้งหรีด โอ จีซอน โอ้ย สายพันกัน หมายนี่ปลาตัวใหญ่ดีครับ ไป อีต่อ อีกบ่กี่หลัง สองหลังสุดท้าย หมดแล้วครับเบ็ด จีซอน เหยื่อจีซอนเฮาครับ ตามสเต็ปวางเบ็ด หมดแล้วพี่น้องครับ จีซอนเฮา ต่อไปคือจะเป็นฮวกนะครับ บัดนี้ หายากครับ ต้องไปขอเพิ่น มันบ่มีหม่องหา โอ้ย ฝนบ่ตกหลายก็แล้งแล้วทางบ้านผม มาเบิ่งผลงานกันครับ เช้านี้ เบิ่งปลาดุกตัวนี้ครับ โอ้ย ใหญ่แฮงกับปลาค่อ โอ้ ตัวงามครับ ถือว่างาม สองแต้มสวยๆ เมื่อคืนบ่ได้จักตัวครับ แต่ว่าตอนใส่แล้วได้บักใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนี้อีก ได้ไปตัวหนึ่ง เฮ้ย เมื่อย เอ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กำลังใจในเด้อ ช่องน้อยๆ คนอีสานบ้านเฮาครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ งามครับ ได้หนึ่ง ได้สองตัวครับ ถือว่าหมานครับ เหยื่อจีซอน เปลี่ยนเหยื่อใหม่ หมายนี่มาใส่เหยื่อฮวกหลายเทื่อละ ในคลิปต่อไปเจอกันอีกครับ หาหม่องใส่ใหม่กัน ขอบคุณหลายๆ ครับผม บรรยากาศ ยามเช้าๆ ครับ เอาดีแท้ เป็นจังไดเดี๋ยวนี้